ติดฝนค่ะ ไปไหนต่อไม่ได้เลย โชคดีที่เราเตรียมข้าวมาแล้ว หลังคารั่ว น้ำหยดใส่หัว ไม่อนาทรร้อนใจอันใด เพราะว่าท้องอิ่มแล้วเหลือแต่กาแฟยังไม่ได้กิน
อืม
ไฟมายัง
มาแล้วสั่งได้ไหมนะแต่ไม่มีใครถือสักแก้วเลยนะแต่
เขาไม่อยากกินไงพ่อ
ใช่เหรอ
แต่เราอยากกินไงพ่อ
ใช่เหรอเพราะว่าเครื่องเสียนะลองไปถามดูไหม
ใช่ ลองไปถามเขาดู เอ๊ะ
ตีแล้ว
ซาดา
มันไม่ได้กันฝนเลย
ฮะ กันฝนมา
ตายเลยไม่กัน ไม่ตาย
เราต้องขยับไปอยู่ตรงท้าย
อืม
ตรงนี้ใช่ไหมเนี่ย เราถึงจะกันฝนได้ตรงนั้น
นู่นไปนั่งนู่นไป นั่งนู่นไป
ย้ายที่ค่ะ ย้ายที่
ไม่สาด
ตอนนี้เราอยู่ที่เขื่อนอุบลรัตน์นะคะตรงข้ามอุทยานแห่งชาติน้ำพองค่ะ
ไม่สาด
ย้ายที่เลยค่ะ
นี่มันสาดจ้า
รอฝนหยุดตกเราก็จะเดินทางต่อนะคะ
เนี่ยอยากลงไปเดินน่ะเนาะแม่
ไปเลย เดินเลย เดินเลย เดินเลย